อ่าแล้วมึงว่าถ้าคนเรามีความฝันอะ มันจะไปต่อไหมวะอูฟันเหลืองแน่เลย
รู้ไหมไอ้เหี้ย
เรานึกอยู่อย่างเดียวว่าต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ที่มันสอง
ทำให้แทนที่ฉากเดียวกันของฟ้าจนไม่ได้
ไปได้ ไปได้ไหมทำให้เราสู้ไปต่อได้
เฮ้ย นายเป็นอะไรมากไหม
จับได้แล้วครับ เชิญเชิญตัวเดี๋ยวนี้ครับ เดี๋ยวนี้เลยครับ ผมเป็นตำรวจนะครับ
มิน มึงว่า ถ้าคนเราแม่ง มีความฝันอะ มันทำให้เราสู้ต่อไปได้จริงเหรอ
เฮ้ยแซค มึงว่า ถ้าเราคนใดคนหนึ่งผ่านเข้ารอบ มันจะมีใครเปลี่ยนไปปะวะ
ถึงจะผ่าน หรือกูผ่านคนเดียว ก็ไม่เห็นจะต้องเปลี่ยนไปเลยปะวะ
ถึงมึงจะผ่านหรือกูจะผ่าน มันไม่เกี่ยวว่าเราต้องเปลี่ยนไปปะวะ
ต้อง ไม่มีอะไรจะเปลี่ยนไปได้
ไปนอนก่อนเพื่อน
ฝันต่อไป หึ มึงก็หาเพื่อนร่วมฝันด้วยดิ จะได้ไม่ต้องฝันคนเดียว เฮ้ยกูว่าวันหนึ่งอะ มันก็ต้องมีสักวันแหละวะ ที่ฝันมันจะเป็นจริงอะ ใช่ไหม
มึงฟังกูนะ มึงอะก็แค่ฝันใหม่ หรือไม่อะมึงหาเพื่อนร่วมทางฝันใหม่ก็ได้ มึงเชื่อกูดิ สักวันอะมันต้องเป็นวันของเราเว้ย เพื่อความฝันน่ะ มึงกล้าทิ้งเพื่อนไว้คนข้างหลังปะวะ